สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การ Art Talkative กันอีกครั้งอันนี้ก็สกู๊ปโกจิระนะครับในวันนี้ก็เป็นดีไซน์ก็อดซิลล่าของยุคมิเลเนียมอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นคือ KiryuGoji นั่นเอง โดยในปี 2002 เนี่ยก็อดซิลล่าก็ได้กลับมาอีกครั้งในรูปแบบใหม่อีกแล้วนะครับหลังจาก GMK เนาะ โดยคราวนี้เนี่ยเป็นการผสมผสานความคลาสสิก เข้ากับความทันสมัยอย่าง KiryuGoji เนี่ยก็อิงตามชื่อคิริวในหนังนะครับคู่ปรับของตัวมันเอง และมันก็โผล่ในภาคต่อด้วยอย่าง Godzilla Tokyo SOS นั่นทำไมในภาคต่อเนี่ยมันก็มีชื่อเล่นว่า SOS Goji นะครับ ดีไซน์นี้เนี่ยโดดเด่นด้วยการกลับมาใช้สีดำแบบเถ้าถ่านเหมือนเดิมพร้อมกับระบบ animatronic ที่ทำให้ใบหน้าเนี่ย แสดงอารมณ์ได้อย่างมีชีวิตชีวามากขึ้นเหมือนกับ GMK นับว่าเป็นการปฏิวัติวงการสู่ก็อดซิลล่าอีกครั้งในวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าทำไมดีไซน์นี้เนี่ย ถึงได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในก็อดซิลล่าที่น่าจดจำที่สุดนะครับ และสร้างอิทธิพลต่อวงการไคจูยังไงบ้าง โดยลักษณะเด่นนะครับ KiryuGoji เนี่ยมีหัวขนาดเล็ก และมีทรงหน้าเนี่ยคล้ายกับก็อดซิลล่าเฮเซนะครับมีดวงตาสีเหลืองขนาดใหญ่คล้ายนก ทำให้แสดงอารมณ์ได้ชัดเจนมากขึ้นและมีระบบกลไกส่วนหัว ที่ช่วยแสดงอารมณ์ได้เช่นการหรี่ตาเพื่อแสดงความโกรธหรือว่าตกใจ ซึ่งก็คล้ายการขยับคิ้วของตัว GMK โกจิเนาะ ส่วนลำตัวเนี่ยอย่างที่บอกไปข้างต้นผิวหนังเนี่ยกลับมาเป็นสีดำอีกครั้งต่างจากมิเรโกจิที่เคยมีสีเขียวมาก่อนเพราะว่าดีไซน์ของตัว KiryuGoji เนี่ยมันพัฒนามาจากมิเรโกจินะครับคลิปหลังก็ยังเป็นทรงแหลมเหมือนกันด้วยแต่ถูกปรับให้เล็กลงแล้วก็ปรับสีให้เป็นสีขาวกระดูกแบบต้นฉบับและต่อมาในภาคโตเกียว SOS เนี่ยถึงจะใช้ดีไซน์เดิมแต่ในตอนจบของภาค Against Mecha Godzilla ตัวก็จิเนี่ยก็โดนลำแสง Absolute Zero ของตัวคิริวเนี่ยทำให้บริเวณอกของมันเนี่ยมีรอยแผลเป็นนะครับและทำให้โดยรวมเนี่ยดีไซน์2ชุดเนี่ยเหมือนกันประมาณ 99% เปลี่ยนแค่ตรงรอยแผลเป็นเท่านั้นย้อนไปมิเรโกจิครั้งนะครับอย่างที่บอกไปว่าดีไซน์ของคิริวเนี่ยมันอิงมาจากมิเรเนาะนอกจากสีผิวที่เปลี่ยนไป สีครีบหลังที่เปลี่ยนไป แม้แต่สีปรมาณูเนี่ยก็กลับไปสู่เวอร์ชันคลาสสิกอีกครั้งนะครับ แล้วก็ส่วนผมเกริ่นไว้แล้วนะครับการขยับใบหน้าเรียกได้ว่านับตั้งแต่ GMK เนี่ย การพัฒนาชุดยางก็อดซิลล่าเนี่ยก็มีการพัฒนามากขึ้นเนาะ อย่าง KiryuGoji เองหลายคนชื่นชมว่านี่คือก็อดซิลล่าที่มีการแสดงสีหน้าในชุดยางมากที่สุดตัวหนึ่งได้เป็นธรรมชาติมากๆนะครับมีกลไกส่วนหัวเนี่ย ที่ช่วยแสดงอารมณ์ได้หลากหลายขยับดวงตากว้างหรือว่าแคบลงได้ตอนที่มันตกใจตอนเจอตัวคิริวหรืออะไรก็ตามนะครับนับว่า KiryuGoji ถือว่าเป็นชุดยางก็อดซิลล่าที่สามารถแสดงอารมณ์ได้ชัดเจนที่สุดชุดหนึ่ง โดยเฉพาะดวงตาสีเหลืองขนาดใหญ่ทำให้การแสดงอารมณ์เนี่ยมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น โดยดีไซน์ KiryuGoji เนี่ยก็ไปโผล่ในสื่ออื่นด้วยนะครับ อย่างเกมเนี่ยก็ไปโผล่ใน Godzilla Pagi Slot War เสือของเล่นเนี่ยและนอว่าก็เป็นตัวละครของเล่นที่ความนิยมเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะ comic นะครับ ถ้าใครตามอ่าน comic ฝรั่งของตัว Godzilla เนี่ยเรียกได้ว่า KiryuGoji เนี่ยถูกนำมาใช้ comic เยอะมากๆ โดยเฉพาะ Godzilla comic ที่จะทำโดย IDW Publishing นะครับนั่นทำให้ KiryuGoji เนี่ยเป็นหนึ่งดีไซน์ที่ถูกนำมาใช้มากสุดใน comic พอๆกับ Godzilla 1989 นะครับ Bio Goji ด้วย แล้วก็มีการไปแสดงโชว์ประมาณ 2 ครั้งด้วยกันนะครับ ครั้งแรกในปี 2017 มีการจัดแสดงชุด SOS Goji พร้อมกับหุ่นมอทราที่จังหวัดคาโกชิมะ แล้วก็มีงานพิเศษนะครับนำชุด KiryuGoji เนี่ยมาจัดแสดงร่วมกับอากิระฟุกุเบะผู้ประพันธ์ดนตรีหนังก็อดซิลล่าต้นฉบับ ในงานฉลองครบรอบวันเกิดครบ 90 ปีของเขานะครับ โดย KiryuGoji นั้นก็น่าเรียกว่าได้สร้างอิทธิพล และมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญนะครับ ทั้งการนำเสนอเรื่องราวที่เชื่อมโยงไปกับภาคแรกได้อย่างมีมิติมากขึ้นอีกครั้ง ถึงแม้จะมีขนาดที่โตเล็กลงก็ตามจาก 100 เมตรในยุคเฮเซเนี่ยพอมิเลเนียมเนี่ยถูกปรับให้เตี้ยลงเหลือแค่ 55 เมตรเท่ามิเรโกจินะครับบวกกับดีไซน์นี้เนี่ยได้สร้างมาตรฐานใหม่ในการออกแบบดวงตา และการแสดงอารมณ์ของก็อดซิลล่าที่โคตรเสียดายมากที่ Final โกจิดีไซน์ต่อมาเนี่ยมัน downgrade มาก โดยเฉพาะการขยับใบหน้านะครับนั่นทำให้ KiryuGoji เนี่ยอาจจะเป็นก็อดซิลล่าที่ไม่ได้สูงอะไรนัก แต่อิทธิพลของดีไซน์นี้กลับยิ่งใหญ่เกินขนาดตัวมัน การผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและความทันสมัยที่อย่างลงตัวทำให้ตัว KiryuGoji เนี่ยเป็นมากกว่าแค่สัตว์ประหลาดที่มีแต่การทำลายล้าง ความพิเศษของ KiryuGoji นั้นอยู่ที่การแสดงอารมณ์ผ่านสีหน้าและดวงตาที่เป็นธรรมชาติทำให้เราเห็นว่าก็อดซิลล่าเนี่ยไม่ใช่แค่อสูรกายไร้หัวใจ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึก มีจิตวิญญาณและมีตัวตนในหนังสองภาคนี้นะครับแม้ว่าจะผ่านมามากกว่า 20 ปี แต่ดีไซน์นี้เนี่ยก็ยังคงเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับงานออกแบบก็อดซิลล่ารุ่นต่อๆมา และตอกย้ำว่าบางครั้งเนี่ยถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงก็อดซิลล่าไปฉีกแนวมากแค่ไหนเนี่ยแต่การย้อนกลับไปหาความเรียบง่ายแบบดั้งเดิมเนี่ยก็สามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ยิ่งใหญ่เช่นกันเหมือนกับตัว Godzilla Minus One เนาะที่กลับมาสู่ความคลาสสิกอีกครั้ง แล้วกลายเป็นหนังก็อดซิลล่าที่ดีที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับ KiryuGoji ก็มาคอมเมนต์กันได้เนาะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเยอะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ